เห็นว่าช่วงบ่ายเนี่ย กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกผมไม่แน่ใจว่ามันจะตกหรือเปล่านะแต่เมื่อคืนนี้ตกแล้วก็ตกหนักด้วยน่าจะประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลทาศพเศร้านาอำเภอแม่ทานะครับ จังหวัดลำพูนท่านผู้ชมเป็นพื้นที่นานะครับเนื้อที่ทั้งหมด10ไร่กับ226ตารางวาเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงเนี่ยทั้งหมด5ใบเลยท่านผู้ชมราคาเนี่ยเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ไร่ละ 500,000 นะครับทรัพย์ทุกทรัพย์ผมขายในราคาเจ้าของนะครับและถ้าเกิดท่านที่มีความสนใจไม่ว่าจะเป็นสวนมะม่วงสวนลำไยหรือที่บ้านเนี่ยท่านก็สามารถพูดคุยแล้วก็ต่อรองกับเจ้าของได้เลยโดยตรงท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้ผมเจอเกษตรกรก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ได้สอบถามเกี่ยวกับในส่วนของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ถือว่าโชคดีมากเลยปรากฏว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยได้เอาเสาแล้วก็เอาถุงเนาะถุงพลาสติกเนี่ยนะฮะมาปักไว้ที่แปลงที่ดินก็ถือว่าดีมากเลย ก็ดูแนวเขตง่ายหน่อยนี่นะ นี่แนวเขต มีถุงเนี่ยนะครับแล้วตรงเนี้ย เขาเพิ่งจะมาทำนะเป็นลำเหมืองสาธารณะท่านผู้ชม เนี่ยนะเขาเพิ่งมาทำ แล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินเราอยู่ตรงขวามือถ้ากับแปลงที่ดินของเราเนี่ยติดกับลำเหมืองนะครับนี่นะ เป็นพื้นที่นานะครับด้านหน้าเป็นวิวภูเขานะครับนี่นะรอบๆเนี่ยเป็นวิวภูเขาทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะเป็นวิวภูเขา ส่วนศูนย์ราชการแม่ทาสถานีรถไฟสถานีตำรวจนะครับอยู่ด้านหน้านะครับเพราะว่าห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นท่านผู้ชมนี่นะสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญแล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงความกว้างอยู่ที่75เมตรนะครับส่วนความลึกอยู่ที่220เมตรท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ผมโดรนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะเห็นในส่วนภาพมุมสูงนะ แล้วก็ฝั่งนู้น เจ้าของเขาก็เอาไม้นะไม้ไผ่แล้วก็เอาถุงพลาสติกนะไปปักไว้นะ ส่วนตรงนี้เป็นทางสาธารณะท่านผู้ชมเนี่ยนะเข้าไร่เข้าสวนของเกษตรกรพื้นที่อื่นหรือแปลงอื่นนะส่วนตรงนี้เขาเพิ่งทำเนี่ยนะ ยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยนะเป็นลำเหมืองเนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของที่นาของเราเนี่ยตรงนี้นะทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับ เกือบจะติดทางรถไฟเลยนะด้านหลัง นี่นะเรามาชมตรงนี้นิดนึง นี่ ก็เอาไม้ไผ่มาปักไว้เนี่ยนะ เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ แนวเขตดูง่ายมากเลย นี่นะ นี่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วจากตรงนี้ท่านผู้ชม มองขึ้นไปตรงๆเลย ท้ายแปลงก็มีไม้ไผ่นะแล้วก็มีถุงพลาสติกสีฟ้าปักไว้นะความลึกอยู่ที่220เมตรนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของพื้นที่นาของเราเนี่ยนะฮะเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดง5ใบเลยท่านผู้ชม ด้านหน้าก็เป็นวิวภูเขานะ ที่เห็นเป็นวิวภูเขาเนี่ย ตรงนั้นน่ะเป็นถนนลาดยาง2เลนท่านผู้ชม เนี่ยที่เห็นเนี่ยข้าวที่ขึ้นเนี่ย เกษตรกรบอกว่าเป็นข้าวตก เพราะก่อนหน้านี้ก็ รถเกี่ยวเนาะเข้ามาทำการเกี่ยวแล้วทีนี้มันก็มีข้าวนะครับซึ่งมันร่วงออกมานะ เนี่ยนะมันก็มาขึ้นเพราะว่า เดือนหน้าเนี่ย ก็น่าจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วมั้งครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่นาทั้งหมดเลย สำหรับ ท่านที่กำลังมองหาพื้นที่เกษตรนะครับโอ้เรียนเชิญเลยแต่ปัจจุบันท่านผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะ รู้สึกว่าจะปล่อยเช่านะเช่าทำนาเนี่ยแหละครับ ในส่วนของการเช่าทำนาเนี่ยผมว่า ปีหนึ่ง ไม่น่าจะเยอะหรอกในส่วนของที่นานะ มาเดี๋ยวเรา เดินกันไป ยาวๆท้ายแปลงเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีรถไฟวิ่งอยู่ แต่แปลงที่ดินของเราเนี่ยมันไม่ได้ติดกับทางรถไฟนะครับ มันนิดเดียว โอเค เดี๋ยวเรา ไปชมในส่วนของภาพมุมสูงก่อน ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมนะพิกัดอยู่ที่ตำบลทาศพเศร้าอำเภอแม่ทานะครับจังหวัดลำพูนนะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนท้ายแปลงกัน เดินกันมายาวๆเลย สังเกตดู ด้านหน้าเป็นวิวภูเขานะครับ เห็นไหมสวยงามไหมตรงนี้ก็เป็นวิวภูเขาเมื่อเช้านี้ผมมาท่านผู้ชมเนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนมันตกใช่ไหม แล้วก็หมอกเนี่ยมันลงตอนเช้าดูเดวิวภูเขา โอ้โหสวยงาม นี่ผมเดินมาถึงท้ายแปลงแล้วนะ นี่นะเจ้าของเขาเอาเสามาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็มีถุงสีฟ้านี่นะครับ แล้วก็เลยไปที่เห็นท่านผู้ชม มันเป็นทางรถไฟนะครับนะ เนี่ยนะ เนี่ยเป็นทางรถไฟ เพราะว่าสถานีรถไฟแม่ทาอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เป็นศูนย์ราชการแม่ทานะครับ เพราะว่าแปลงที่ดินของเรานะครับ ห่างจากศูนย์ราชการแม่ทาเนี่ยเพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นนะไม่ไกลนะ นี่นะแนวเขตนี้ท้ายแปลงนะ และจากตรงนี้นะครับก็ตรงไปเลย ความกว้างอยู่ที่75 เมตรนะ แล้วก็ฝั่งเนี้ย เป็นในส่วนของแปลงที่ดินของเราทั้งหมดเลย นี่นะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ กำลังมองหาพื้นที่เกษตร พืชสวนไร่นาเนี่ยครับชอบทำไร่ทำสวนนี่โหเรียนเชิญนะ ราคาทุกราคาสามารถคุยต่อรองกับเจ้าของได้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมว่า แปลงที่ดินของเราเนี่ย มันติดกับลำเหมืองสาธารณะแล้วก็ลำเหมืองเพิ่งจะทำด้วยนะ นี่วัวชาวบ้านนี่ สวัสดีนู่นอีกตัว เนี่ยตรงก็ไปเลยครับ เดินบนคันนาเนี่ยนะ นี่ธงอยู่ตรงนี้นะ ปุ๊บ นี่ตรงนี้เสา เนี่ยสังเกตดู รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมแล้วก็ฝั่งนี้สังเกตดู อันนี้ก็เพิ่งจะมาทำนะครับนี่ เนี่ยความกว้างเนี่ยเมตรกว่านะ เนี่ยมีน้ำด้วยนะ เนี่ยนะมีน้ำด้วยนะ เนี่ยแล้วก็ตรงขึ้นไปเลย ส่วนแปลงที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้ากับฝั่งนี้ของเรานะ ติดกับลำเหมืองสาธารณะนะครับนี่ เนี่ยนะตรงขึ้นไปเลย ความลึกอยู่ที่220 เมตรท่านผู้ชมเนี่ยนะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ ในส่วนของการชมทรัพย์นะครับแจ้งล่วงหน้าวันถึง2 วันนะ อยู่ดีๆปุ๊บปั๊บท่านโทรเที่ยงท่านโทรเช้าเนี่ยแล้วเย็นท่านมาดูเนี่ยผมไม่ส่งให้ท่านนะเพราะบางทีผมออกมาถ่ายทำคลิปบางที ถ้าท่านจะไปดูบ้านเนี่ยบางทีเจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่นะเขาก็ออกไปทำธุระนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยแจ้งล่วงหน้าวันถึง2 วันเลยก็ถือว่าดีมากเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ชมภาพมุมสูงนะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่นะ ถามว่าที่ดินแปลงนี้ดียังไง ก็มันติดกับลำเหมืองเนี่ยนะยาวไปเลยเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลย เนี่ยดูดิ อันนี้แปลงที่ดินเราอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยโอ้โหแล้วนี่เขาเพิ่งมาทำนะครับนี่เพิ่งจะมาเทปูนนะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้โหถือว่าดีมากเลยนะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมสวัสดีครับผม